สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่าน เมื่อดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวและดาววาสนาของราศีพิจิกย้ายเข้าสู่ภพแห่งลาภะและความสำเร็จในเดือนสิงหาคมนี้โชคดีย่อมจะเกิดกับเจ้าชะตา อีกทั้งดาวอังคารก็เข้าเสวยความเป็นมหาจักร ซึ่งจะส่งผลดีโดยตรงกับอำนาจวาสนา เกียรติยศบารมี และความแกร่งกล้าของท่าน ให้เป็นผู้ที่มีความมานะอดทนในการทำงาน ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลดีกับการเงินและรายได้ของชาวราศีพิจิก ให้เจ้าชะตามีรายรับมากมายหลายเท่า เป็นดวงการเงินที่แข็งแรงมากที่สุด ของคนดวงดีในเดือนสิงหาคมนี้ ถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะมีความเครียดความอึดอัดเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวของท่านอยู่ก็ตาม นั่นเป็นเพราะว่าการโคจรถอยหลังของดาวอังคารที่ยังรบกวนท่านอยู่ในช่วงแรกของเดือนเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันการโคจรของดาวอาทิตย์ในภพสุภะของราศีพิจิกนั้น ก็ยังส่งเสริมกันอยู่ ทั้งชื่อเสียงและความสำเร็จของหน้าที่การงาน ไปจนถึงธุรกิจกิจการค้าขาย หรือสิ่งใดที่ท่านทำอยู่ต่อเนื่อง ก็ล้วนจะมีความก้าวหน้าและมีความสำเร็จให้เห็น เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีทั้งดาวพุธที่ส่งเสริมการงานที่ต้องใช้วาจา ให้ท่านมีวาทศิลป์สามารถเรียกเงินทองมากองตรงหน้าได้ มีทั้งดาวพระเกตช่วยส่งเสริมสิริมงคลให้กับราศีพิจิกอีก ในช่วงเดือนนี้หากท่านมีโอกาสได้ไปทำบุญทำทาน กุศลผลบุญล้วนแรงกล้า คำอธิษฐานขอพรใดๆของท่านก็ย่อมจะสมปรารถนา ยิ่งช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งของราศีสิงห์อีก ก็ยิ่งส่งเสริมพลังให้ดวงการงานของราศีพิจิก มีความเข้มแข็งที่สุดในรอบปี บวกกับความเป็นเกษตราธิบดี ท่านย่อมจะมีความสำเร็จกับหน้าที่การงานขั้นสูง และโอกาสที่ท่านจะได้ต่อยอดขยายผลงานตามมาก็เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด หากท่านต้องการขยับขยาย เมื่องานดีเงินดีย่อมส่งผลดีกับอารมณ์และความรู้สึกของคนราศีพิจิก ให้ท่านผ่อนคลายหายเหนื่อย เหมือนได้ยกภูเขาลูกนั้นออกจากอก ตั้งแต่นี้ไปโอกาสดีๆจะวิ่งเข้าหาท่าน ทั้งโชคลาภความสำเร็จและเงินทองล้วนดาหน้าเข้ามาให้ท่านได้ไขว่คว้า และถ้าหากท่านพบว่าตัวเองมีเงินเข้ามากกว่าปกติในช่วงนี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจไปเลยว่าโชคลาภใหญ่แบบมหาจักรกำลังส่งผลดีกับการงานของราศีพิจิก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องยอมรับว่าความสำเร็จครั้งนี้ย่อมมาคู่กันกับความมานะทุ่มเทกับสิ่งนั้นๆที่ท่านลงมือทำอยู่ คนทำงาน คนทำการค้าทำธุรกิจจะสามารถตั้งตัวได้เลย รวมไปถึงท่านที่อยู่ในวัยเรียนก็จะประสบความสำเร็จกับการศึกษาหาความรู้อีกด้วย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพิจิกทุกท่าน ที่ท่านมีความสำเร็จด้านการงาน กับการมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทาง และท่านที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่คนราศีพิจิกควรใส่ใจ และควรระวังในช่วงเดือนนี้ นั่นก็คือสุขภาพที่มักจะเกิดอาการท้องเสียท้องเสาะเอาง่ายๆ ก็เกิดจากการกินอาหารที่ทำให้อร่อยปาก แต่ลำบากเอาทีหลัง ช่วงนี้ท่านควรกินอาหารปรุงสุกไปก่อนนะครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อน อีกอย่างก็คือท่านที่มีคู่อยู่แล้ว คู่ใดที่มีปากเสียงกัน หากท่านไม่รีบคืนดีกัน จะมีมือที่สามเข้ามาแทรกได้นะครับ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม